เคยอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยู่เขาแล้วเราสบายใจ แล้วเคยเจอคนที่เรารู้สึกว่ามันเป็น toxic ไหมคนที่อยู่ด้วยแล้วมันแบบมันเสียพลังงานชีวิต คนประเภทแรกกับคนประเภท2นะครับมันมีความแตกต่างกันยังไง สวัสดีครับ พอดีว่าไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งครับชื่อหนังสือว่าคนแบบไหนอยู่ด้วยแล้วสบายใจ คนแบบไหนอยู่ใกล้แล้วเพลีย หนังสือเล่มนี้นะครับจากสำนักพิมพ์นะครับนานมีบุ๊คเราได้ทำการยืมมาจากแอปพลิเคชัน Tkread นะครับเป็นแอปพลิเคชันสำหรับยืมหนังสือเหมือนห้องสมุดครับยืมหนังสือออกมาอ่านได้อะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์มันน่าสนใจเนื้อหาทั้งหมดนะครับเราจะเอามาจากหนังสือใครไม่เห็นด้วยหรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ก่อนจะเข้าเนื้อหาคุณอาจจะกด pause แล้วลองไปถามคนอื่นๆดูนะว่าคุณเป็นคนแบบไหนถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยสบายแล้วสบายใจคุณมีคุณสมบัติตรงกับหนังสือเล่มนี้ไหมหรือถ้ามีคนบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมันเสียพลังงานชีวิตเยอะหรืออยู่ด้วยแล้วมันดูเพลียรู้สึกเพลียอย่างเงี้ยฮะลองดูว่าคุณต้องทำยังไงถึงจะกลายเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจได้นะครับข้อที่1นะครับคนที่อยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกเพลียนะฮะคือคนที่เป็นผู้รับอย่างเดียวรู้สึกว่าอยากจะได้อย่างเดียวเราไม่จำเป็นต้องให้เขาแต่เราต้องการฉันจะไม่ให้อะไรเธอแต่เธอต้องให้ฉันบางทีเวลาเข้าสังคมนะเขาจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าคนนู้นคนนี้คนนั้นน่ะจะชอบเราไหมเขาจะรู้สึกยังไงกับเราแต่คนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจอ่ะเขาเป็นคนที่เป็นผู้ให้ครับเป็นคนที่มีจิตใจที่รู้สึกว่าต้องการจะให้เขาจะตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราเข้ามาอยู่ในสังคมเนี่ยเรามีอะไรที่จะให้เขาได้บ้างฉันจะทำอะไรเพื่อเขาได้บ้างโดยที่เขาไม่ได้คาดหวังอะไรจากคนอื่นเลยข้อที่2นะครับคนที่อยู่ด้วยแล้วเพลียนะเขาจะใส่ใจผลลัพธ์หรือปฏิกิริยาตอบรับของคนอื่นมากเกินไปคนที่ toxic นะฮะคือการที่ให้อะไรไปแล้วก็หวังปฏิกิริยาตอบรับจากคนอื่นเราให้เขาแล้วเขาจะให้อะไรฉันมาอันนี้คือคนที่ toxic นะฮะส่วนคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจคือเขาจะใส่ใจความรู้สึกของตัวเองมากกว่าผลลัพธ์เวลาเขาทำเรื่องดีๆอะไรให้ใครเนี่ยหรือว่าทำอะไรให้คนอื่นนะฮะเขาจะคิดว่าเขาทำเพราะว่าเขาชอบที่ได้ทำเขาชอบที่ตัวเองได้เอื้อเฟื้อได้ให้อะไรใครไปเขาจะไม่มานั่งคิดว่าสิ่งที่เราทำให้เขาไปเนี่ยคนอื่นเขาจะให้อะไรกลับมาข้อ3นะครับคนที่อยู่ด้วยแล้วเพลียนะฮะคือจะพยายามแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเราอะดูดีเคยเจอคนที่แบบว่าอยู่ด้วยแล้วเขาแบบอวดไหมครับเวลาคุยอะไรกับคนคนนั้นไปแล้วเขารู้สึกว่าเขา perfect อะเขาสมบูรณ์แบบเป็นทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยอย่างถ้าสมมติเป็นสาวๆเงี้ยเจอผู้ชายเดทแรกหรือว่าจีบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอผู้ชายที่อวดอย่างเดียวเลยโม้คุยว่าตัวเอง perfect สมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยคนกลุ่มเนี้ยดันกลายเป็นคนที่เขารู้สึกว่ามันไม่น่าอยู่ด้วยมันไม่น่าคุยด้วยจริงๆเขาบอกว่าการโอ้อวดเป็นกลยุทธ์ที่ผู้อยู่ในสถานะที่ต่ำกว่าเขาใช้กันคนที่ชอบโอ้อวดอวดเบ่งคือคนที่อาจจะไม่มีความมั่นใจในตัวเองเขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาเลยแสดงอะไรแบบนั้นออกมาแต่คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเนี่ยเขาจะกล้าที่จะเปิดเผยข้อเสียของตัวเองอย่างจริงใจคนที่เปิดเผยว่าตัวเองมันมีข้อด้อยบ้างอ่ะไม่ได้สมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่างเนี่ยคนแบบนี้ดันเป็นคนที่คนอื่นอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากกว่าบางทีเขาอาจจะกล้าบอกเลยว่าเขาอาจจะเขาชอบสิ่งนี้นะแต่เขาก็อาจจะยังทำไม่ดีเขาอาจจะยังต้องพัฒนาคือจริงๆแล้วคนเรามันย่อมมีข้อด้อยด้วยกันทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าสำหรับคนรอบข้างเนี่ยคนที่ไม่ปิดบังเรื่องเนี้ยมันคือคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เพราะว่าคนเราทุกคนจริงๆแล้วมันไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกอะไรเงี้ยครับข้อ4นะครับคนที่อยู่ด้วยแล้วเพลียคือคนไม่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแล้วเมื่อคนอื่นทำผิดก็คือโทษคนอื่นอย่างหนักเลยไม่ยอมผิดนะฮะส่วนถ้าคนอื่นผิดก็คือเป็นเรื่องที่ผิดมากคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเนี่ยคือคนที่ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ให้อภัยเมื่อคนอื่นเขาทำผิดคนประเภทนี้จะทำให้คนอื่นอยู่ด้วยแล้วสบายใจแล้วเวลามีการแก้ปัญหาหรือว่าปรึกษากันจะรู้สึกสบายใจกว่าคนที่ไม่เคยผิดพลาดอะไรเลยแล้วว่าคนอื่นอะไรเงี้ยข้อ5คนที่อยู่ด้วยแล้วเพลียเนี่ยคือคนที่ตีความเจตนาของคนอื่นไปในทางลบบางทีคนอื่นเสนอความคิดเห็นมาหรือว่าพูดอะไรมาที่มันไม่ได้ตรงอะไรกับความรู้สึกเราหรือว่าเหตุผลที่เรามีเนี่ยดันคิดโอเวอร์ไปว่าคนอื่นแบบไม่เห็นด้วยเขากำลังต่อต้านเราหรือเปล่าเขากำลังรู้สึกไม่ดีกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งบางทีอ่ะการที่ใครสักคนหนึ่งเขามีข้อโต้แย้งหรือว่าเห็นต่างเนี่ยเขาไม่ได้อาจจะต่อต้านคุณหรือว่าเขาไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับคุณเขาอาจจะมีเรื่องราวบางเรื่องที่เขารู้มาในขณะที่คุณอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาก็เลยอยากจะนำเสนอในมุมของเขาบ้างอะไรเงี้ยส่วนคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเนี่ยคือพยายามทำความเข้าใจเจตนาของคนอื่นอย่างถูกต้องข้อที่6นะครับข้อที่6คนที่อยู่ด้วยแล้วเพลียเนี่ยจะชอบคิดว่าตัวเองถูกเสมอพอถึงสถานการณ์หนึ่งเขาจะชอบยัดเยียดความคิดของตัวเองไปให้คนอื่นเขาจะ แสดงท่าทีออกมาว่าสิ่งที่คนอื่นคิดหรือสิ่งที่คนอื่นทำอย่างเงี้ยครับมันเป็นสิ่งที่ผิดแต่สิ่งที่เราคิดแล้วสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องซึ่งบางทีนะการคาดหวังให้คนอื่นคิดตามเราหรือว่าคาดหวังให้เขารู้สึกเหมือนเราทุกอย่างบางทีมันอาจจะเกิดความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานก็ได้นะครับส่วนคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเนี่ยเขาจะพร้อมรับฟังความคิดเห็นและมุมมองที่ต่างจากเขา เขามีความคิดว่าแต่ละคนเขาก็ มีวิธีคิดหรือว่ามีความคิดที่แตกต่างเพราะแต่ละคนพบเจอเหตุการณ์หรือว่ามีมุมมองที่มันแตกต่างได้เช่นเดียวกันจึงไม่ยัดเยียดความคิดตัวเองให้กับคนอื่นการที่เราอยู่กับคนที่เราพูดอะไรที่เป็นความคิดของเราที่แท้จริงออกไปซึ่งมันอาจจะเป็นความคิดที่แตกต่างจากเขาแต่เขารับฟังอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าอยู่ด้วยสบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับข้อที่7นะครับเวลาเจอปัญหานะคนที่อยู่ด้วยแล้วเพลียคือจะมองเห็นแต่เรื่องแย่ๆของปัญหาสมมุติว่าเราอยู่ใครสักคนหนึ่งที่เวลาเจอปัญหาเขาก็มองแต่เรื่องแย่นะเขาก็โหมืดมนตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบเรารู้สึกว่าเราแย่ลงไปด้วยนะความรู้สึกเราบางทีอ่ะเจอคนนึงที่เจอปัญหามาด้วยกันแล้วเขามองแต่เรื่องแย่ๆเขามีแต่เรื่องมืดมนมืดมนมันทำให้เราอ่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่คิดลบไปด้วยอาจจะทำให้เราเสียพลังงานไปด้วยอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเวลาเจอปัญหาแล้วเราไปจดจ่อแต่เรื่องที่มันไม่ดีฮะในปัญหานั้นมันอาจจะดึงพลังงานของคนอื่นๆทำให้คนอื่นๆรู้สึกแบบเครียดหรือว่าเศร้าหรือว่ารู้สึกไม่ดีเข้าไปด้วยก็ได้ ส่วนคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจคือจะมองเห็นเรื่องดีๆ เวลาเจอปัญหาเช่นเดียวกันเนี่ยโอเคเขาเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องลบแหละแต่ว่าเขาก็พยายามมองเรื่องที่มันดีน่าจะเคยเจอนะคนที่แบบว่าเจอปัญหาแล้วอยู่คนนี้เขารู้สึกว่า เอานะอะไรเงี้ยไม่เป็นไรมันพยายามคิดบวกหรือพยายามมองหาสิ่งที่ทำให้มันสบายใจต่อเหตุการณ์นั้นนะมันทำให้เราก็สบายใจไปด้วยเช่นกันแต่สุดท้ายคนเราก็ไม่ควรที่จะคาดหวังว่าจะต้องเจอแต่เรื่องดีๆเพราะโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องดีๆแต่เราก็ไม่ควรกังวลในเรื่องที่มันไม่ดีจนเกินไป เขาบอกว่าคนเราเนี่ยจะจำเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ใจได้เป็นอย่างดีเลยแต่เวลาจะนึกเรื่องที่เรามีความสุขเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ความพยายาม มากขึ้นหน่อย ข้อสุดท้ายครับข้อ8ก็คือคนที่อยู่ด้วยแล้วเพลียคือคนที่กลัวการเป็นจุดเด่นกลัวคนเกลียดเขาจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเมื่อไหร่ที่เราทำตัวโดดเด่นเนี่ยเราอาจจะโดนเกลียดบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่กลัวที่จะพูดหรืออาจจะเป็นคนไร้ตัวตนในกลุ่มกลัวที่จะเสนอความคิดเห็นส่วนคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจคือคนที่ไม่ปฏิเสธการดำรงอยู่ของชีวิตบางทีเราอาจจะเป็นของขวัญของผู้คนก็ได้การที่เราเกิดมามันอาจจะเป็นของขวัญที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับผู้คนก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าพยายามทำเหมือนว่าตัวเองไม่มีตัวตนอย่าปฏิเสธตัวตนที่เราเป็นเชื่อมโยงกับข้อแรกแล้วควรให้เสมือนว่าเราเป็นของขวัญให้คนรอบข้างอันนี้ก็เป็น8ข้อนะครับสำหรับ คนที่อยู่ด้วยแล้วเพลียแล้วคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะครับอันนี้เพียงแค่1บทนะครับจากหนังสือนะฮะถ้าใครสนใจก็ลองไปซื้อมาอ่านได้หรือว่าไปโหลดแอปพลิเคชัน Tkread ก็ได้นะครับแล้วก็ยืมหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับถ้ามีหนังสือดีๆหรือว่ามีอะไรดีๆเดี๋ยวเราจะมาแนะนำต่อนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ